สวัสดีค่ะวันนี้หมอมาแนะนําเคล็ดลับนะคะการสร้างภูมิุ้กันของโรคสะเก็ดเงินนะคะด้วยสมุนไพรค่ะตัวที่หมอแนะนําจะเป็นตัวตีพลานะคะตีพลาประกอบด้วยอะไร สมอพิเภกสมอไทยแล้วก็มาขัมอ้อม3ตัวนี้นะคะตีแปลว่า3นะคะปลาก็คือผลไม้นะคะผลไม้3อย่างนะคะเป็นผลไม้ที่เขาเรียกว่าอายุวัฒนานั่นเองสร้างภูมิกันดีดีโดยเฉพาะมะขามาขป้อมมีวิตามินซีค่อนข้างสูงเลยนี่วิธีการนะคะอาจจะดื่มเป็นน้ําของตีพลาก็ได้นะคะการดื่มน้ําตีพลาแนะนําว่าให้ดื่มเป็นหลังอาหาร30มบนาทีช่วงเช้านะคะจะสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีค่ะเป็นเหมือนเราทานวิตามินซีจากผลไม้สดนั่นเองหรือว่าถ้าเป็นแบบแห้ง ได้เช่นกันนะคะและปัจจุบันมีแบบสําเร็จรูปด้วยนะคะสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดได้เลยหรือแบบแคปซูลก็สามารถทานได้นะคะอันนี้ต้องดูที่ฉลากต่ละเจ้านะคะว่าการทานเป็นอย่างไรนะคะตัวติพลาสามารถสร้างภูมิกันเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินได้ค่ะ